สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววินเทจสตอรี่นะคะ ตอนนี้พ่อตาก็กำลังก่อเจดีย์ทรายอยู่นะคะ เนาะ พ่อตาก่อเจดีย์ทรายอยู่นะคะ คนเดียวนะคะ พ่อตากำลังก่อเจดีย์ทรายอยู่นะคะ FC ค่ะ นี่แม่ยายก็กำลังกวาด เอาทรายมาถมนะคะ เอาทรายมาเองจากนั่นเนาะ ซื้อมาเองนะคะ ทรายนี่ซื้อมาเอง 1 คิวนะคะ 700 บาทเนาะ นะคะ ก็มาก่อเองนะคะ กองใครกองมันเนาะ นี่นะคะ พ่อตาก็กำลังก่อเจดีย์ทรายอยู่นะคะ
สีแดดบายๆ ลงแน่นะครับ บ่ได้จ้าแดดแฮงบ่
พ่อตาก็กำลังก่อเจดีย์ทรายอยู่นะคะ <laughs> บ้านสาววินเขาเรียกว่าตบทัดทรายนะคะ แม่ยายก็จะอยู่มุมนี้นะคะ แม่ยายก็จะอยู่มุมนี้นะคะ แม่ยายก็กวาดใบไม้อยู่นี่ค่ะ นี่นะคะ แม่ยายกวาดใบไม้อยู่นะคะ สาววินก็ถ่ายคลิปอยู่นะคะ สาววินก็ถ่ายคลิปอยู่เลยค่ะน้อง พี่น้องเด้อ แม่ยายก็กวาดพระพุทธรูปอยู่นะคะ นี่ค่ะแม่ยายเนาะ แม่ยายก็กวาดพระพุทธรูปอยู่นะคะ ทำสะอาดให้พระพุทธรูปเนาะ ส่วนสาววินก็นั่งไลฟ์สดให้กำลังใจเนาะ พ่อตาก็กำลังขนทรายขึ้นนะคะ นี่กำลังกวาดทรายขึ้นนะคะ นี่อยู่นี่นะคะ พ่อตานะคะ ตากำลังก่อเจดีย์ทรายอยู่ค่ะ ผู้เดียวแล้วนะคะ จูนเอา จูนเอานะคะ
นะครับ อัปเดตสถานการณ์โควิดย้อนหลังเมื่อวาน
วิดขึ้น วิดขึ้นนะพ่อใหญ่
นะครับ จังหวัดสกลนครของเราพบผู้ติดเชื้อ 303 รายครับ 303 รายนะครับ ทำให้ตอนนี้ยอดติดเชื้อสะสมอยู่ที่ 21,561 รายนะครับ ครบ มีแต่อำเภอกุดบากที่บ่พบผู้ติดเชื้อ นอกนั้นก็ครบกันหมด ส่วนผล ATK นะครับเนาะ 1,622 รายครับ มีอำเภอเจริญศิลป์อำเภอเดียวที่ไม่พบ นอกนั้นก็พบกันหมดนะครับ เมื่อวานนี้มีผู้เสียชีวิต
อยู่ผู้เดียวก็ใส่แมสผู้เดียวได้อพ่อใหญ่พ่อตาก็ได้นะคะ โอ้ยเนาะ จักแม่นเพิ่นเนาะ อะไรเนาะ อยู่ผู้เดียวก็ใส่แมสอยู่นะคะ นี่เล่า <laughs> พ่อใหญ่กำลังก่อเจดีย์ทรายนะคะ
90 รายแล้ว
ตานะคะ
น่าจะถึง 100
พ่อตาเนาะ พ่อตากำลังก่อเจดีย์ทรายอยู่คนเดียวนะคะ
หลังสงกรานต์แล้วนี่ก็บ่ต้องพูดถึงแล้วนะครับ
นี่นะคะ
มันกันเองเราเด้อนะครับ บางคนไปจมแซวว่า โอ้ย ซุมื้อนี้ก็ผู้ใดตรวจ ATK ขีดเดียวให้อยู่เฮือน ให้คนสองขีดเขาไปเล่นไปเที่ยวออกไปทำงานว่าซั่น <laughs> ไปยังกันไปโซเชียลกันเนาะ 303 รายนะครับ อยู่อำเภอใดนี่ อยู่อำเภอละจักรายนะครับ อยู่ที่อำเภอเมือง 21 ราย กุสุมาลย์ 1 ราย
คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ จบที่คลิปอันพ่อตาก่อเจดีย์ทรายนะคะ